เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการและคณะร่วมมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุท่อแก๊สระเบิด นางนงรัตน์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ สถานีกาชาดที่ ห้า สว่างคณิวาส สังกัดสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ออกเยี่ยมมอบสิ่งของและมอบเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุท่อแก๊สระเบิดเบื้องต้น ณ โรงพยาบาลบางบ่อจำนวน สาม ราย โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์จำนวน สาม ราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรายละ สามพัน บาท และที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์อีกจำนวน สาม ราย รายละ ห้าพัน บาท ซึ่งผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ในการนี้ท่านพลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้ร่วมออกเยี่ยมพร้อมมอบชุดทานน้ำใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมจำนวน เก้า ราย
ท่านท่านนายแพทย์ เนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่ลงมาดูเลยนะคะ หัวหน้า จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ท่านป้องกันสาธารณป้องกันภัยสาธารณภัยจังหวัดนะคะ แล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบ่อนะคะคณะนะคะ มาเยี่ยมเป็นกำลังใจ
เผาเลย <laughs> โดน นี่ไม่เจอเลย ถ้าผมผมผมกะตายแล้วผมกะห้าสิบห้าสิบผมกะผมกะตรงไหนต้องตายงานเนี้ย ไม่รู้อยู่โรงพยาบาลไหนผมไม่รู้ เนี่ยวันนั้นเขาหนัก
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.